เอาแลได๋ บาดนี้มาเว้าเรื่องไฮ่เรื่องนาได๋บาดนี้ เฮ็ดไฮ่ใส่นานี่เนาะ จักสิว่าแนวใด เฮ็ดนาแซง อันขายข้าวซื้อปุ๋ยนาปี เฮ็ดนาปีผัดขายซื้อปุ๋ยนาแซง โอ้ ความคิดซุมเฮาก็จักสิว่าแนวใด อันอ้ายน้องเฮานี่เนาะ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานี่ จักได้จักกำไรหยัง คือข้อยเว้าหั้นน่ะเนาะ ผลได้มาขายข้าวมาก็มาซื้อปุ๋ยนาปี บัดขายอันข้าวนาปีผัดมาซื้อปุ๋ยนาแซง มันก็บ่ได้เหลือหยังนะ คันไล่น้ำมูกน้ำมันเขา โอ้ย คันว่าเฮ็ดไฮ่ใส่นานี่ คันว่าเว้าเรื่องกินข้าวกินน้ำนี่ก็ลุบได้เนาะ ว่าแนวใดซั่นนี่ สองผัวเมียเพิ่นนี่ ดำนาแล้วก็ยังบ่แล้วอยู่ ยังมาหลกหญ้าอีก ว่ามันบ่ขึ้นอีก โอ้ย โลดเอาคักๆ บ่มียามแล้วเนาะ เฮ็ดนานี่ คือจั่งซี้แหละนี่ นาหว่านนี่ นาหว่านมันบ่ขึ้นบาดนี้ เขาเอากล้ามาดำอีก ดำแล้วแล้วก็หลกหญ้าอีก ว่าหญ้าขึ้นหลายนาหว่าน โอ้โหย เปรียบเทียบคันทำงานเนาะ คันทำงานแบบงานดีๆ แน่ โอ้ ทำงานได้ดีกว่า ซื้อข้าวนี่ก็ คันว่าเรื่องซื้อข้าวนี่ประมาณเฮือนหนึ่งก็ว่าประมาณ 50 สอบนี่ก็ 50 สอบนี่ก็อย่างเก่งก็อยู่ในระหว่างอัน 10 ปลายล้านนี่แหละ 10 ปลายล้านน่ะ 10 ปลายล้านก็เทียบใส่เงินบาทก็ประมาณ 20,000 กว่านี่แหละ 10 ปลายล้านเนาะ ประมาณ 13 14 ล้าน มันก็บ่ได้ปานใด มันก็คันเฮาคิดเฉลี่ยนะ นี่เฮาผัดชาวนาเฮามันมีไฮ่มีนาเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใด คือจั่งซี้แหละนี่ คันสิเบิ่งก็บ่ได้นี่ ต้องได้หลกหญ้าอีกนี่ เพื่อเพิ่นให้เพิ่นขึ้นอีก โอ้ เมื่อยเนาะ เฮ็ดชาวไฮ่ชาวนานี่ ไผว่าเฮ็ดนาขายข้าวรวย บ่มีดอก ที่เฮ็ดมานี่ มันบ่พอสิรวย แต่ก็กุ้มอยู่กุ้มกินเนาะ บ่อดอยากปากหมอง พอได้ขายข้าวซื้อหมากพริกแป้งนัว ซื้อแนวอยู่แนวกิน คือชาวบ้านเฮามันบ่ได้ออกในเมืองเนาะ มันบ่ได้ค่อยซื้อหยัง มีแต่ซื้อหมากพริกแป้งนัว แนวผลิตบ่ได้ เกลือเนาะ ผักหอมยังว่าปลูกกินเองได้ แล้วก็หลายอย่างก็มีแต่ส่วนหลายก็ปัจจัยหลักก็คือหมากเผ็ดกับอันแป้งนัว เกลือนี่แหละ ถือว่าน้ำปูน้ำปลา น้ำปูกับน้ำปลาก็บ่ได้ใช้ปานใดเนาะ ได้ใช้แต่ปลาแดกก็แล้ว ก็สบายอย่างหนึ่งคันเฮาแนมชาวไร่ชาวนา แต่ว่าเฮ็ดนานี่ก็เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย คันผู้ข้าก็เฮ็ดคือกันเนาะ แต่ก็ผู้ข้าเฮ็ดนั้นบ่ได้สอบปานใดดอกเนาะ ผู้ข้ามีแต่ดำแล้วแล้วก็ปะ นี่คือนี่ ผัวเมียเพิ่นดำแล้วก็บ่ได้เด้ ลกกันไปกันมาแล้วก็เถียงกันแหละบาดนี้ รถจักสิยามใดจักสิแล้วบาดนี้ เถียงกัน โอ้ย